สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับมิ้นอีกเช่นเคยนะคะ มิ้นพาลูกค้านะคะมาอยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะมิ้นจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีมาตลอดนะคะมิ้นต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจมิ้นไว้ใจปากน้ำเกรียงไกรนะจ๊ะสำหรับก่อนที่มิ้นนะคะจะแนะนำโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวมิ้นขอแจ้งนิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์เพจนะคะหรือว่ากดติดตามนะคะมิ้นขอแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะคะสำหรับปากน้ำเกรียงไกรของเรานะคะเป็นอาณาจักรแห่งรถกระบะรถเก๋งมือ2เกรด A แน่นอนตอนนี้นะคะปากน้ำเกรียงไกรนะคะติด1ใน3โชว์รูมรถยนต์มือ2ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการแล้วนะคะแล้วก็เป็นเต็นท์เกรด A VIP ของทุกธนาคารเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะมีประสิทธิภาพนะคะในการทำงานในการดันเคสลูกค้ากับทางธนาคารแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่กังวลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะให้นึกถึงมิ้นนึกถึงปากน้ำเกรียงไกรนะคะลูกค้าได้รถใช้งานชัวร์แน่นอน 100% นะคะสำหรับปากน้ำเกรียงไกรของเรานะคะตอนนี้จะมีทั้งหมด3สาขาสาขาที่1นะคะจะอยู่ปากน้ำสาขาที่2จะคือก็คือสาขาบางพลีที่มิ้นอยู่นะคะสาขาที่3นะคะก็คือสาขาเทพารักษ์นั่นเองเป็นสาขาเปิดใหม่นะคะแล้วก็มีข่าวดีนะคะกำลังจะมีสาขาที่4ในเร็วๆนี้นะคะมิ้นฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามปากน้ำเกรียงไกรไว้ด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นกันตอนนี้นะคะโปรโมชั่นก็คือซื้อรถแถมเงินกลับบ้านให้ไปทำทุนด้วย 10,000 บาทนะคะมี2 choice ให้เลือกนะคะ choice ที่1นะคะก็คือซื้อรถแถมเงินกลับบ้าน 10,000 บาท choice ที่2นะคะมีให้เลือกทางปากน้ำของเรานะคะเฮียโจใจดีนะคะช่วยจ่ายค่างวด6งวดเป็นจำนวนเงินงวดละ 2,000 บาทนะคะท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลย คำถามที่มิ้นได้เยอะได้ฟังได้ยินเยอะสุดนะคะคำถามที่ได้ยินเยอะสุดนะก็คือ ลูกค้าต้องมีเครดิตใช่ไหมคะน้องมิ้นถึงจะสามารถกู้เต็มได้ไม่ใช่เลยจ้ะเมื่อก่อนใช่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยธนาคารเนี่ยจะรับเฉพาะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถกู้เต็มได้ 100% นะคะแต่สำหรับตอนนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่ไม่มีเครดิตลูกค้าใสๆเลยแต่ว่าลูกค้ามีเอกสารชัดเจนนะคะอย่างเช่น สลิปเงินเดือนคาร์บอนนะคะหรือเงินโอนเข้าบัญชีมีประกันสังคมอายุงานเกิน1ปีขึ้นไปนะคะลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีเครดิตก็ได้นะคะลูกค้าจัดเต็มได้เลยลูกค้าจ๋าแถมเงินกลับบ้านให้อีก 10,000 บาท สำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจลูกค้าจ๋าปากน้ำเกรียงไกรเราดันเต็มที่อยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อาชีพอิสระอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าอาชีพรับเหมาธุรกิจส่วนตัวนะคะเพียงแค่ลูกค้ามีเอกสารแสดงที่มาที่ไปของรายได้หรือลูกค้าอาจจะมีเครดิตผ่อนบัตรเครดิตหรือว่าผ่อนมอไซค์นะคะเกิน1ปีขึ้นไป ถือว่าลูกค้ามีเครดิตดีแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกู้เต็มจัดเต็มได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะที่มิ้นเจอบ่อยคือ อาชีพอิสระด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานรายวัน นะคะ เงินโอนเข้าบัญชีก็จริงนะคะ มีสลิปเงินเดือน มีใบรับรองเงินเดือนก็จริง แต่ว่าลูกค้าอยู่ในฐานในกล่องของลูกค้าพนักงานรายวัน ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะคะ คือปากน้ำเกรียงไกรเนี่ยเรามีทุกทางออกให้ลูกค้านะคะ เพียงแค่ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาเราก่อนได้นะคะ มิ้นช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลูกค้าลองเข้ามาคุยจริงๆ แล้วเซลล์ที่นี่แล้วก็เฮียที่นี่ใจดีมาก ลูกค้าจ๋าเราขายรถไม่ขายฝันแน่นอนนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย เอกสารเบื้องต้นก็จะมีบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนหรือ 1 เดือนล่าสุดนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ขอใบรับรองเงินเดือนจากบริษัทมาได้เลยนะคะ แนบด้วย statement ย้อนหลัง 6 เดือน อายุงานน้อยนะคะ จะบรรจุหรือไม่บรรจุแล้วลูกค้ามีที่เก่ายืนยันก็ใช้ได้นะคะ หรืออายุงานน้อยเพียงแค่ 4 เดือน 5 เดือน แต่ว่าลูกค้าบรรจุแล้วก็ออกได้นะคะ คือออกได้ปกติทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้นะคะ มิ้นอยากให้ลูกค้าโทรมาปรึกษา เดี๋ยวยังไงมิ้นขอฝากช่องทางการติดต่อของมิ้นนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นแฟนเพจอยู่แล้วนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 099129 ตามด้วย 2000 นะคะ 099129 ตามด้วย 2000 สำหรับวันนี้นะคะมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า